ตามติดชีวิต ของภาพเกิดไก่ครับ ช่วงเช้ามันก็สิมาแล่นออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ตอนกลางวันเพิ่นก็สิเฮ็ดงานครับ
ยังไม่ขึ้นนี่
ตอนเย็นๆเพิ่นก็สิไป cardio พาทีมงานอสม
ยังมาขึ้น
เต้นครับ ยามมื้อคืนก็นอนครับ
เข้าแล้วเหนื่อย